ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องสิริสองห้าสามเจ็ดสองเลขเด็ดพารวยนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้านะคะ ของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รูดสี่นะคะ กับหกนะคะ ชุดสองตัว เราเจาะให้สี่หก หกหนึ่ง หนึ่งสี่นะคะ ชุดสามตัวนะคะ หนึ่งสี่หกค่ะ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เลยนะคะ เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแนวทาง จากทางช่องของเรานะคะ ใครที่ชอบตัวไหนนะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะ เด่นสี่กับหกค่ะ ทางช่องของเรานะคะ เป็นเพียงสื่อแนวทางให้ท่านเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ